ครับ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี รุจิ Channel ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมครับ รุจิ Channel ครับ แมคโครเล็ก วันนี้อยู่กับ อี ห้า ห้า แซด ครับ อืม Bobcat อี ห้า ห้า แซด วันนี้มาเคลียร์ลิงงาน ที่ ทำเป็นรั้วและผนังกั้นดินครับ ของสันกลาง ตำบลสันกลางครับ เทเรียบร้อย วันนี้มา เคลียร์พื้นที่ เคลียร์ริ่งพื้นที่หน่อย ถม ก็ช่วงนี้มาฝนนะครับกำลังหยุดได้ประมาณ สองสาม วัน สองวันเนี่ยครับ <coughs> ก็ถือว่า ดินแห้งพอใช้ได้ แห้งพอใช้ได้ สองสาม วันก่อนทำมาได้แน่นอน ฝน มาเหลือขนาด <coughs> ฝนหนักครับ รถเข้าก็มาได้แน่นอนครับ เพราะว่าถ้ารถเข้าก็คงจะ ปัญหาเกิด ล้มแน่ๆ <laughs> คงจะล้มแน่ๆครับ เพราะว่า ตรงนี้ดิน ดินคงจะน่วม เป็นพิเศษละ คงเข้ามาได้ วันนี้ ช่างไฟเข้า ช่างไฟก็เข้านะครับ ช่างไฟเดินทางมาจากลำพูน อืม เข้ามาทำไฟนะครับ เดินไฟโดยรอบ บนบนหัวเนี่ย เพิ่นมาเดินไฟ เดี๋ยวน่าจะฝั่งเสาตัวครับ มีฝั่งเสาอ่ายัน เสา อ่ากันชักอะครับ เสากันชักคือเสาตัวนี้มันจะดึง อ่าจะดึงตัวนี้ไว้นะครับ ทำเป็นกันชัก อ่าพอทำเสากันชักเรียบร้อยก็จะเท อ่า มันมันสูงครับพื้นที่ตัวนี้มัน มันเป็น อ่าเชิงเชิงดอยเนาะเชิงดอยเนี่ย อ่าตีนดอยอะถ้าบ้านเราก็ตีนดอยครับ พอตีนดอยปุ๊บเนี่ยมันก็ ก็ทำให้การลาดเอียง เกิดขึ้น <laughs> การลาดเอียงมันก็เกิดขึ้นละ บ่สม่ำเสมอพื้นที่ บ่สม่ำเสมอมันก็ลาดเอียงการทำอ่าส่วนพายุทั้งบนมันก็จะสูงกว่า นะครับ ส่วนพายุทั้งบนมันก็จะสูงกว่าทั้งลุ่มเป็นพิเศษเลย อ่าเวลาทำหัวทำอย่างเนี้ยมันก็ต้องสูงครับ เวลาทำหัวสูงเนี่ยมันปัญหามันก็เกิดที่ว่าอ่าส่วนทำลายนั่นนะโอ้โหมันเหลือ อย่างก่อนครับสูง สูงมากมาก อยู่แทบไม่ได้อ่ะ ไอ้คนทำหัวเนี่ยมันก็ต้องโอ้โหต้องคิดละ <laughs> มันจะทำอย่างไรอ่ะมันจะฮื้อ เอ่อบ่ฮื้อมันพังอะครับ บ่ฮื้อมันพังลงไปเพราะว่า อันนี้พังไปแล้วเนาะ หนึ่งรอบสองรอบแล้วครับ พังรอบแรกคือหัวเดิมพัง อ่ารอบที่สองก็คือ อ่าภัยธรรมชาติฝน เอาน้ำป่าลงมา อืมเอาน้ำป่าลงมา ทำให้ตัวนี้พังไป กำแพงที่ทำยังบ่เสร็จนี่นะพังลง นะครับ ตัวนี้ก็เททำใหม่ แน่นหนาขึ้นนะครับ แน่นหนาขึ้น นะครับมันเป็นบทเรียน ที่ยิ่งใหญ่บทเรียนราคาแพงของการทำงานแต่ละอย่างครับเราก็ต้องเรียนรู้ไป นะ ช่างเพิ่นก็คงบ่เคยทำอะครับแบบนี้ อืม พอเพิ่นบ่เคยทำปั๊บเนี่ยอ่า ก็ เจอปัญหาทันทีเลย นะครับ ปัญหานี่เยอะมากนะครับการทำงานแบบนี้ ดู อันนี้ที่มันพังไปวันก่อนนั่นนะครับอ่าเป็นคานเป็นอย่างนี้ผมดึงขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้เขาต้องถมลงไป อ่าตอนนี้ช่วงนี้ อ่าฝนฟ้าเนาะทางใด อ่าบางบางที่ก็ บ่สามารถจะเข้าทำได้ <laughs> อันนี้งานเริ่มจอเข้ามาแล้วครับ งานเริ่มอ่าเยอะขึ้นนะครับอ่าเพราะฝนหลุดไป อ่าฝนน้อยลงไปก็งานเข้ามานะครับ รอกันละ ผมมาได้รีวิวครับหลายหลายมื้อหลายวัน ไม่ค่อยได้รีวิว งานสักเท่าไหร่ นะครับส่วนมากมันจะเป็นงานเดิมๆก็งาน นะครับ ทำโคกหนองนาทำ พวกนี้ครับมันก็เหมือนเดิมอ่าก็บางครั้งก็ไม่อยากรีวิวเยอะนะครับ บางท่านเปิ้นก็รู้แล้วเนาะว่าทำโคกหนองนาแบบไหนยังไงนะ อ่าแล้วก็ทำอะไรยังไงเนาะ มาได้มาแบบ อ่า จะมาสอนมาอย่างนั้นมาใจอย่างนั้นนะครับก็คือคือมาอู้เอา ว่าเออวันนี้อัปเดตว่าอ่า รถ Bobcat อยู่ตรงไหน ของพื้นที่เชียงใหม่ภาคเหนือเนี่ย <laughs> อ่าสักวันจะได้เข้าไป อ่าแถวแถวดอยสะพานยูเนาะ วัดดอย นะครับ วัดดอยสะพานยู อ่าก็จะมีงานเคลียริ่ง เคลียริ่งเหมือนกันครับ เพราะหลายๆที่ว่าหันรถ Bobcat คันนี้ทำงานเคลียริ่งได้ไวได้ไวนะครับอ่าหลายๆที่ก็โอ้สนใจ อยากจะเอารถแบ็คโฮคันนี้ไปเคลียริ่งงานนะครับ การเคลียริ่งงานของแบ็คโฮคันนี้นี่โอ้สุดยอด อ่าสุดยอด เพียวขี้โคตีป้าแบบนี้นะครับ สบายสบายครับคันนี้ คืออ่าที่สำคัญไฮไลท์ของของรถคันนี้ก็คือตัวคีบครับอ่ามีกิมก้ามปูเนี่ยคีบ ตัวนี้ครับทำให้ งานเสร็จได้ไวครับคุ้มค่า ต่อการจ้างนะครับ ถึงจะแพงไปนิดหน่อยแต่ว่า แพงของที่นี่ก็คือแพงในราคาภาคเหนือนี่มันบักกี่พันนะครับ <laughs> มันบักกี่พันบาท นะต่อครั้งหนึ่งนะครับรถเนี่ย ถูกกว่าภาคกลางหลายเท่าตัว ที่อื่นนี่ราคาได้ราคาดี แถวภาคเหนือนี่บอกค่อยได้ราคาครับ รถเยอะ อืมรถเยอะ ตีราคากันโอ้โห ชิบหายไว้หัวหมด แข่งกันเจ๊งกันมาแล้ว น้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอา อ่า ไอ้คนทำแมคโครก็แข่งกันถูก กูถูกผลิตน้ำมันได้เองนะ ตาย ตาย อะไรแต่ละอย่างโอ้โหโคตรแพงอืม บ่เข้าใจเหมือนกันว่า อ่าคิดอะไรอย่างกันอยู่นะครับการทำงาน <laughs> ครับ อันนี้ครับคือการทำงานการวางแผนทำงานแต่ละ กลุ่มคนนะมาเหมือนกันบางคนซื้อแบ็คโฮมาเมินละโอ้ เอากูได้กำไรละจะเอาถูกหน่อยอย่างเงี้ย คนซื้อแบ็คโฮมาใหม่ๆจบเลย <laughs> เพราะว่าคนจ้างไม่ได้สนใจว่าอ่าใหม่หรือเก่า <laughs> กูขอจ้างไว้ก่อนถูกๆ <laughs> หันแต่การถูกไว้ก่อนนะครับ <laughs> จริงๆแล้วเนื้องานมันมันคนละอย่างนะครับ เนื้องานผิดกัน เนื้องานอาจจะ ใกล้เคียงกันแต่ว่าเวลาการทำงานมันคนละอย่างครับ ความไวของการทำงานคนละอย่าง แมคโครใหม่กับแมคโครเก่ามันก็ไปคนละอย่าง แต่ฝีมืออ่ะแมคโครเก่าเออมันอาจจะเนียบอ่าเนียบนิ่ง ไปตามนั้นนะครับ อ่าด้วยประสบการณ์ต่างๆ ครับก็วันนี้ อัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะทำคลิป หลายอย่าง อืม ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ <laughs> วันนี้ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับครับผมผมรุจิ Channel ครับผม ฝาก ช่องตัวเองนะครับวันนี้สวัสดีครับผม